สวัสดีทุกคนค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าว หมู หมูทอดกับตำแตงนะคะวันนี้ <coughs> มาแบบหน้าเรียวเลยพี่น้อง <laughs> หน้าเรียว แอบไปเขียนคิ้วมานิดนึง มากินข้าวน้ำกันเด้อจ้ะ หมูมันดำไปไหมอะมันไม่ดำหรอกนะที่จริงอะ มันที่จริงมันไม่ดำนะแต่แสงอะ มันหย่อนแสงไหมพี่น้อง มา อันนี้ อ่าโอเค ได้อยู่ มาเด้อมาเด้อ ขออนุญาตแป๊บนึง นิดนึงนะคะ โอเค แสงมันจ้าไปเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มแดด ช่วงเอ่อหน้าหนาวนะคะ อากาศมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันอึมครึมไหมพี่น้อง มันมืดอยู่เบิดมือ อากาศแบบ อารมณ์เทาๆไหม <laughs> อารมณ์เทาๆแบบ ประมาณแบบว่าเหงาๆเศร้าๆ ที่จริงมันบ่ได้มีหยังนะ อืม มาจ้ะ ทอดหมู เป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระดูกเอ็นไหม เอ็นหมูไหม เป็นหมูที่อันข่อยเลาะออกจากอัน ข่อยเลาะออกจากหมูกระจกมื้อนั้นน่ะนะพี่น้องเนี่ย อืมมันยังมีเอ็นติดแซ่บ มักแล้วก็ทอด หัวแต่ตื่นบ่แม่นหัวแต่ตื่นดอก หัวแต่ลุกออกจากที่นอนพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกัน กินไปคุยไปเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวันอาทิตย์น่ะข่อยได้อ่าไปฉีดวัคซีนมา จะมาเล่าให้ฟังนะคะเอ่อฉีดวัคซีนเข็มสามเนาะพี่น้อง ว่ามีอาการหยังแหน่บ่ บ่มีเด้พี่น้องบ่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 ไข้บ่ปวดหัวแต่ว่ามันปวดแค่แขนซื่อๆก็สองมื้อแรก ฉีดวันอาทิตย์ วันนี้วันอังคาร วันอาทิตย์ตอนกลับมาก็ยังบ่ปวดออกมาปวดตอนค่ำเนาะ มันก็เริ่มปวดปวดแขนซื่อๆพี่น้องบ่ได้มีไข้บ่ได้ปวดหัวนะ บวกกับอาการขี้เกียจ <laughs> บ่ได้ขี้เกียจดอก ก็ว่าเอ๊ะมันเป็นมันมันบ่ได้ว่าขี้คร้าน ขี้คร้านนะมันอยู่ในสายเลือดแม่นบ่พี่น้อง <laughs> มันบ่ได้เป็นนำวัคซีน เผอิญว่าฉีดยามา ตื่นเช้ามา เป็นเม่นอืมเป็นเม่นพอดี แต่ก็ไม่ได้มีอาการเอฟเฟกต์หรืออาการข้างเคียงอะไรนะคะ ปวดแค่แขน จะเมือบ้านพี่น้อง เลยต้องไปฉีดให้เรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่ง มันมีเขามา มาฉีดแบบว่า เหมือนได้ข่าวมาว่าอั่น หมอเขาสิมาฉีด ตามสถานที่ที่ อันนี้ไปไปบาร์คนที่บาร์เว้าให้ฟังเนาะว่า อ่ามื้อวันอาทิตย์ตอนเที่ยงเนี่ยเขาจะมาหมอจะมาฉีดวัคซีนนะอยู่นั่นอยู่นี่อิหยังซี้นะก็เลยพากันไป บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดการบ่ได้ทำการนัดนัดไว้ก่อนนะพี่น้อง บ่มีการใบจองใบหยังไปย่างไปฉีดเอาซื่อๆนี่แหละ ก็คือมันเป็นโอกาสดีพร้อมนะ ก็เลยได้ไปฉีด เพราะว่าถ้าถ้ายังไม่ถ้าเราบ่ได้ฉีดมื้อวันอาทิตย์น่ะ ก็ต้องรอไปอีก รอไปอีกจั่งซี้นะ ถ้าเกิดว่าเอ่อเราทำการจองคิวอิหยังซี้เราต้องรอตามคิวแม่นบ่ล่ะอืม นั่นล่ะ อืม เอ็น อร่อยมาก อืม อืม ข้าวสิหักบ่ล่ะนี่ บ่มีผักเด้อมื้อนี้ เป็นอารมณ์ที่แบบว่าขี้เกียจกินผักไหม อืม ใช่ หมักหมูได้อร่อยมากเลย อืม ชมตัวเองก็มี <laughs> บ่เค็มแล้วก็บ่จืดพอดีพอดี ได้ข่าวที่เมืองไทยหมูแพงใช่ไหมคะทุกคน เขาเจ้าว่า หมูขึ้นราคาทุกอย่างแพงหมดเลยอ่ะ อย่าว่าแต่เมืองไทยอยู่นี่ก็คือกัน อยู่เนี่ย เขาปรับค่าแรงขั้นต่ำนะคะ จาก จากชั่วโมงละสิบออยเป็น สิบห้าบ่ จาก สี่ร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยยี่สิบไหมพี่น้อง อืม ห้าร้อยยี่สิบยูโรนะ บ่แม่นห้าร้อยยี่สิบบาทเด้ ค่าแรงขั้นต่ำไหม พวกที่ ข้อยละเสียดายงาน ออกจากงาน โดยออกจากงานมาแบบ ด้วยความคิดโง่ๆของใครบางคน <laughs> ด้วยคำพูดโง่ๆของใครบางคน แต่ก็สร้างเขาเถอะพี่น้อง แต่สิมานั่งเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะแต่สิมาไล่ไลฟ์สดเว้าให้ฟังว่า สถานการณ์มันเป็นจั่งใดก็ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะ ซึ่งหนึ่ง คนที่เขาบ่ฮู้ ก็บ่ถือว่าเป็นความผิดของเขา อืม แต่มันทำให้เราอะ เสียความรู้สึกแถม เสียงาน เสียงานแล้วก็เสียเงินพร้อม เสียเงินตั่ว จากที่เราเคยได้ เราก็เสียรายได้แม่นบ่ล่ะ เราบ่ได้เฮ็ดงาน เราก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะพี่น้อง ถือว่าเรา เพิ่งมาอยู่ใหม่ อืม มันก็จะ ทำให้เรารู้นิสัยคนเพิ่มขึ้น รู้นิสัยใครคนมากขึ้น ตำแตงก็บ่เผ็ดกำลังพอดี พริกห้าเม็ดพี่น้อง อืม อืม แซ่บแรง กินเสร็จเดี๋ยวต้องออกไปซื้อของ ขออนุญาตนะคะ เดือนหน้านะคะกลับไทยเดือนหน้า จองตั๋วไว้แต่เผอิญว่า เขายกเลิกการกักตัว เอ้ย ประมาณ เขายกเลิก Test to go เขากลับกลับมากักตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยจะต้องต้องได้เปลี่ยนตั๋ว เส้นบอก บินตรงภูเก็ตพี่น้อง อืม ที่จริงอะ ลำพังตัวเองกักตัวก็ไม่เป็นไรนะคะ ข่อยบ่มีปัญหาหยังแต่ว่าสามี สามีมีปัญหาเพราะว่า เขาลางานค่ะ เขาลาพักร้อนพี่น้อง ถ้าจะให้เพิ่นกักตัวอยู่โรงแรมเจ็ดมื้อนะ แกเสียดายแกเสียดายพักร้อน <coughs> มันเสียเวลาไปอาทิตย์หนึ่งซื่อๆเราก็เลยว่าถ้าสั่นเอาจั่งซี้มันมีสองทางเนาะ เราต้องบินตรงไปภูเก็ต เส้นบอก ที่ภูเก็ตก็คือเรายังอยู่ในบริเวณบริเวณภูเก็ตได้เราไม่ต้องอยู่ในโรงแรมไง อืม นั่นแหละ แต่แกไม่ได้อยากไปเลยนะภูเก็ต เราบ่มัก เราบ่มักไป สถานที่คนหลายๆ แต่ก็ไม่แน่ คนมันอาจจะไม่ได้เยอะใช่ไหมคะทุกคนเพราะว่าช่วงเนี้ย นักท่องเที่ยวมันบ่ได้หลายคือจั่งแต่กี้แม่นบ่ล่ะ ซุมหาดซุมเกาะคือสิสะอาดดีเนาะ อืมอร่อยมากอ่ะ คือเฮ็ดกับข้าวแซ่บแต่ ทำเองก็ชมเองนะคะทุกคน เนาะ เฮ็ดกินอยู่ผู้เดียวไม่มีไผชม ก็ชมเองแหละเนาะแม่นบ่ ข้อยจะจักถูกชะตากับผู้เฒ่าจั่งใดดอกพี่น้อง ไปบาร์นะคะ มันเป็นบาร์ประจำ รู้สึกว่าข้อย เคยอ่า ลงคลิปอยู่บาร์ ให้เบิ่งอยู่เนาะเทื่อหนึ่งเป็นบาร์น้อยๆ มันใกล้บ้านพร้อมนะมันมีบาร์เดียวโซนนั้นเพราะว่ามันเป็นโซนตุรกีเอ้ย ตุรกีเปล่าเป็นโซนพวก มุสลิม ไม่มีการขายหมู โซนนั้นเขาขายแต่มีแต่ร้านเนื้อกับไก่นะคะ แต่ว่ามันมีบาร์อยู่บาร์หนึ่งบาร์เบียร์นี่แหละนั่นล่ะ ข้อยไปถืกชะตาผู้เฒ่าคนหนึ่ง เป็นคนที่แบบว่า คนมักเฮ็ดกับข้าวเนาะ แล้วเผอิญว่ามันมีแข่งบอลไงเยอรมันกับประเทศอะไรหรอก อ่า บอลอิหยังวะ ฉันเป็นโรคเหรอ บนฉันเป็นโรคเออ อะไรสักอย่างนี่แหละ ข่อยก็เลยเฮ็ดเอ่อปอเปี๊ยะไปไปแจกนะ ไปนั่งเป็นกับแกล้มอะนะ เป็นกับแกล้ม ไปอยู่บาร์ก็ส่ำไปแจกคนในบาร์นำจั่งซี้นะ ก็เลยผู้เฒ่ามีผู้เฒ่าคนหนึ่งเดะ เขาก็ถูกชะตาเราเราก็ถูกชะตาเขานั่นล่ะ ความรู้สึกนะ แต่รู้สึกว่าเราน่ะถูกชะตาเขา ก็แจกโดยปกติ แกก็ ซื้อดื่มให้ข้อย สองแก้วซื้อเบียร์จ่ายเบียร์ให้ข้อยสองแก้ว เจ้าของอะ กินแก้วน้อยนะ เบียร์ยี่ห้อเดียวกัน แต่มันมีไซส์คนละขนาดเนาะพี่น้องไซส์น้อยไซส์ใหญ่จั่งซี้นะ กินในขวดกินในแก้วจั่งซี้เนาะเราสั่งได้ แต่ของแกกินกินแก้วแก้วเล็กเห็นเรากินแก้วใหญ่เพิ่นก็สั่งแก้วใหญ่ให้เรา สองช็อตสองแก้ว ขออนุญาตนะคะ ไปซะนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ข่อยจังแม่นบ่ชินกับออดบ้านนี้แหม สั่งอะไรไปเนี่ย เดี๋ยว ข่อยสั่งอันนี้หรือเปล่า ขออนุญาตเปิดก่อนเด้อพี่น้อง สั่งอีหยังไปดอกลืมแล้ว มีช็อกโกแลตกับ มันคือมาจั่งซี้วะ ข่อยสั่งอีหยังไปแล้วข่อยลืม อ่า ช็อกโกแลต สั่งมาลองพี่น้องนี่ แถมอะไรมาให้ด้วยนี่ แถมช็อกโกแลตกับ ฮาริบู เอ๊ะ ข่อยว่าข่อยสั่งไว้สองอันบ่แม่นบ่สองถุงแม่นบ่ เออ บ่ฮู้กันเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเช็คนะคะทุกคนมากินข้าวต่อข่อยตกใจอันออดนี่ทุกเทื่อเลย สิบอกให้พ่อใหญ่เลาเปลี่ยนให้อยู่ กดมาผู้ใดมายามใดก็ตกใจ เอ้ามันก็เสียงน่าตกใจมากเลยเสียงสัญเหมือนสัญญาณไฟเตือนไฟอะทุกคน อืม ข่อยตกใจแฮงเลยเมื่อกี้นี่กำลังเว้าอยู่ บ่ฮอดไสดอกลืมละ อืม ลืมอีหลี ช่างมันเถอะ ลืมแล้วก็ลืมไปพี่น้องดึตกใจอีหลีได้เมื่อกี้นี่ตกใจแบบ ช็อกอะ คิดบ่ออกเลย ตื้อเลยอ่ะ อ๋อ ว่าฮอดผู้เฒ่า <laughs> เคยซื้อดื่มให้ใช่ไหมอืม แล้วนี่ก็ เวลาไปเห็น เราดื่มจังซี่เนาะเห็นอยู่บาร์ก็ทักทายกันธรรมดาเรามักเลยเวลาข่อยเต้นข่อยเฮ็ดจังซี่เนาะเฮ็ดจังซี่ใส่ <laughs> บ่เชิงว่าเต้นดอกเพลงมันเนาะเฮ็ดจังซี่ ฉันชอบฉันชอบเราว่าเราก็มักนะมักแบบข่อยเฮ็ดท่าตลกจังซี่เนาะอืม เผอิญว่าคริสต์มาส ตอนช่วงคริสต์มาสนะไม่เห็นแก ข่อยก็เลยอ่าเห็นเหล้า มื้อนั้นเห็นเหล้า หลังคริสต์มาสเนาะ หลังคริสต์มาส หลังปีใหม่อืม มาเห็นเหล้านะเอ้ยตอนปีใหม่นั้นยังฉลองด้วยกันอยู่แต่ว่าไม่ใช่ก่อนปีใหม่ ก่อนปีใหม่แต่ว่าหลังคริสต์มาสเนาะอืม ก็เลยเอาช็อกโกแลตเอ้ยบ่แม่นช็อกโกแลตอ่าคุกกี้ที่ข่อยเฮ็ดนั่นนะ เอาใส่เป็นถุงของขวัญน่ะ ถุงของขวัญถุงสุ่มข่อยนั่นล่ะข่อยเอิ้นถุงสุ่มเนาะ อืม เอาไปให้เพิ่นอืมนั่นล่ะ แกก็เลยเอาดอกไม้ให้ อืม ซื้อช่อดอกไม้ให้ แกบอกว่า แกเห็นเราอ่ะชอบชอบดอกไม้แล้วก็ วันนั้นไปชมดอกไม้ที่บาร์ว่ามันสวยดีเพราะว่ามันมีสองสีไง มีสีแดงกับสีส้มในในดอกเดียวจังซี้นะเออมันงามดีจังซี้นะ แกก็เลยซื้อมาให้ช่อหนึ่ง อุ้ยดีใจจนว่ะ นั่นแหละ ออดนี่เฮ็ดให้ข่อยเสียเส้นเด้อพี่น้องอีหลีเด้ออืมแดดออก เอาผ้าไปปั่น ตื่นขึ้นมาตื่นตื่นเช้าอยู่นะสามีตื่นเจ็ดโมง ตื่นเช้าอยู่เพราะว่ารีดผ้าบ่ได้รีดผ้าให้เราเมื่อวานนี้ปวดแขน <laughs> ปวดแขนก็เลยขี้คร้านสิเฮ็ดเนาะก็เลยมาอั่น ตื่นรีดผ้าตื่นพร้อมเรารีดผ้าชงกาแฟแล้วก็ ห่อเค้กกล้วยหอมน่ะให้แกไปกินที่โรงงานเอ้ยไม่ใช่โรงงาน <laughs> เอาไปกินที่บริษัทโอ้ย เว้าก็บ่ถูกแม่โอ้ยตายไปกินอยู่โรงงานว่าซั่นอันชีวิตโรงงานเนาะแต่กี้เราก็เฮ็ดงานโรงงานแหมมันก็เลยแบบ ติดคำว่าโรงงานไง ตาปูดเนาะ เป็นอะไรไม่รู้ เมื่อวานนี้น้ำตาไหลอยู่บ่เซาก็เลยหยอดตา เป็นยาหยอดตาพิเศษชนิดพิเศษนะคะทุกคน อันนี้ได้มาจากคุณหมอแต่ไม่รู้ว่า ร้านขายยาที่นี่มันมันมีขายหรือหรือเปล่า แบบนี้เป็นชนิดพิเศษ มันอาจจะมีขายแต่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เราต้องมีใบสั่งสั่งซื้อจากหมอไหมเพราะว่ายาที่นี่ เป็นยาบางชนิดที่นี่เราต้องได้ใบสั่งซื้อจากหมอถึงจะไปซื้อที่ร้านขายยาได้นะคะ อืมมันสิมีแต่ว่าบางที่เขาบ่จ่ายให้เฮานะ บางทีก็ ถ้ายาทั่วไปที่มันไม่ไม่ไม่ต้องมีแบบใบใบใบสั่งซื้อเราก็ซื้อได้ตามปกติ ยาแก้ปวดยาปวดหัวปวดท้องยาอะไรพวกเนี้ย นอกจากว่ายายาพิเศษ ยาที่แพทย์สั่ง ยาบางตัวมันต้องได้ใบสั่งซื้อจากหมอ เขาถึงสิจ่ายให้ อิ่มเลย อิ่มหย่อนตื่นเต้นนี่แหละปวดท้องเลยอ่ะ แต่ก็มีก๊อกสองเดี๋ยว แซ่บ แซ่บอีหลีไหมพี่น้อง สิไปซื้อกับข้าวไว้เฮ็ดให้สามี เพราะว่าเบิดตู้ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้เฮ็ด บางทีสงสารแกนะเราไม่กินเย็นแต่ว่า บางทีเฮาเฮ็ดให้แต่ละเฮ็ดเฮ็ดให้เรา บางทีแกไม่กินเพราะว่าแกเกรงใจเราแล้วแกก็ ไม่อยากกินตามเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเฮ็ดงานเด้อเฮ็ดงานมาเลิกมามันค่ำเนาะแม่นบ่ล่ะ เราก็ต้องกินค่ำเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังแหม เฮาไดเอทเฮาบ่อยากกินดึกเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยว่าข้อยสั่งสองแพ็ค มันคือมาแพ็คเดียว ถ้าแพ็คเดียวนี่ถือว่าแพงอยู่นะเนี่ย อ่ะพี่น้องข่อยบ่ไหวแล้วเด้อ แดดออกไหมบรรยากาศ หิมะยังไม่ตกนะคะ มีอยู่ตกช่วงต้นเดือนน่ะ ช่วงก่อนจะปีใหม่ หิมะตกอยู่ แล้วก็ หิมะตกตอนรับปีใหม่มั้งพี่น้อง แล้วก็ตกตก อ่า ตกเร็วเร็วกว่าทุกปี ทุกปีเนี่ยจะช่วงเดือนมกรา มกรากุมภามีนาเนี่ยช่วงเนี้ย เอาละค่ะทุกคน ไปแล้วเด้อพี่น้องข่อยบ่ไหวข่อย ข่อยปวดท้อง ข้าศึกโจมตี ตกใจ ตกใจทีเดียวข้าศึกโจมตีเลย <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปแล้วนะคะทุกคนก็คลิปสั้นอ้าวไม่ใช่สั้นนี่หว่ายี่สิบ ยี่สิบนาที ยี่สิบกว่านาทีอยู่นะ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ มาพูดคุย พูดคุยกันนะคะว่า เรือสถานการณ์อะไรยังไงเนาะ เดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ลาไปแล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ